ผมบอกไม่ได้จริงๆนะครับเก่งทั้งคู่คือเขาอยู่ ระดับแชมป์กันทั้งคู่เลยอะหนักทั้งคู่อาวุธคมคายทั้งคู่เลย ผมมองอยู่ที่ว่าจังหวะใครจะ ได้ก่อนถ้าโดนก่อนคนไหนโดนก่อนคนนั้นมีโอกาสเปลี่ยนเกมได้ทันทีนะครับทางจังหวะเทคนิคถ้าให้ผมเลือกเลยว่าใครจะเป็นยังไงนะมันบอกไม่ได้ครับ ผมคิดว่าบอกไม่ได้
อยากให้บอกจุดเด่นของแต่ละคนเลยครับว่า
จุดเด่นแต่ละคนเอาเตะก่อนตะวันฉายเตะดีมากแข็งแรงผมก็เจอมาแล้วเนาะแข็งแรงเตะหนักยืนมวยแน่น ที่มันเรื่องเตะซุปเปอร์บอนบ้างซุปเปอร์บอนก็เตะเร็วมากใช่ไหมครับก้านคอเร็วมาก มองไม่ทันเลย ที่มาเรื่องหมัดเอาหมัดหนักทั้งคู่ ที่จังหวะฝีมือก็พอๆกัน บอกยากมากครับเป็นคู่มวยที่น่าติดตามมาก
เรื่องกติกาใครได้เปรียบกว่ากันครับ
กติกาถ้าความได้เปรียบหน่อยนึง ซุปเปอร์บอนก็เริ่มมาจากมวยไทยเนาะแต่ว่าซุปเปอร์บอนหยุดมวยไทยไปนานแล้วแต่น้องตะวันฉายเนี่ยเขาเป็นแชมป์แล้วก็ชกมวยไทยเคลื่อนไหวมวยไทยอยู่ตลอดถ้าจะได้เปรียบก็อาจจะเป็นได้เปรียบตรงนี้แต่ว่าซุปเปอร์บอนมีเวลาซ้อมเตรียมตัวเยอะมากก็ไม่น่าจะมีปัญหาเท่าไหร่ ครับสำหรับ
พอ จะเอียงๆหน่อยได้ไหมครับว่า51หรือ49ก็ได้ครับให้ใครสักคน
โอ้โหถ้าเอียงมันยากนะถ้าเอียงไปทางนี้ผมก็อุ้ยทางนี้ก็น่าได้เหมือนกันนะผมไม่เอียงดีกว่า บอกไม่ได้
ครบยกไหมพี่
มีโอกาสครบยกแล้วก็มีโอกาสน็อกเหมือนกันครับด้วยความ จังหวะ
อาวุธดีทั้งคู่นะ
หนักหน่วงดีทั้งคู่ครับเก่งทั้งคู่เลยเขาเก่งกันมาก
ขอบคุณมากครับ
ครับผม